ถ้าคุณเลือกจะซื้อแบบนี้ มา เลือกจะซื้อไม่ต้องซื้อแบบนี้เลือกซื้อแบบนี้ นะเลือกซื้อ25ศตวรรษเลือกซื้อตะกั่วเก่าที่ไม่รู้ที่มา ดูจนเข้าใจความเก่าแล้ว คุณเจอแบบนี้ คุณจะไม่โดนเก๊เลย แต่เนี่ยคุณยังไม่ได้ซื้อพระแท้มานั่งดูแต่เจอพระแพง ผมพูดง่ายๆถ้าคนเอาพระมาขายคุณน่ะเรียกชื่อพระถูกอ่ะ มันจะไม่รู้ราคาเหรอครับ ขนาดคุณน่ะคนยังที่ไม่ค่อยรู้เลยว่าเขาเรียกหลวงพ่ออะไรอ่ะ ยังรู้ราคาเลยว่าถ้าเป็นหลวงพ่อนี้จะขายได้เท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าราคามันขายได้แพงเขามาขายคุณถูกคุณจะซื้อไหม วงการเนี้ยสอนให้เราหลงแต่ไม่เคยสอนให้เรา ระวังตัวหรือมีสติหรือดูพระเป็น ไปหาหลวงพ่อ นะครับได้อย่างเรื่องเหรียญ แท้ไหมครับเพื่อนๆ
โอ้โห แท้ไหมครับพี่
อ่ะเอาชุดนี้ก่อน
แท้ครับ เมฆสิทธิ์ไม่แท้ตกแตกไหมครับอาจารย์ขวาสุดแท้พี่ลุงบินบอกเก๋หมด พี่สมกิจ FC ทำไมพวกเซียนถึงตีว่าสมเด็จตาแผ่นดินเก๋ครับบอกว่าไม่มี
ง่ายๆนะฮะเอาเวลาไป หาข้อมูลว่าตาแผ่นดิน มีการสร้างหรือเปล่าง่ายกว่า
ใช่
ไอ้ใครจะพูดอะไรอ่ะ <laughs> ปล่อยเขา
เก๋แท้ครับเก๋ไม่แท้ครับเก๋
นะครับ
ขวาแท้
คือธรรมดาครับใครที่พูดอะไรก็แล้วแต่
อืม
สุดท้ายเขาก็ต้องรับสิ่งผลกับสิ่งที่ตัวเองพูดมา
อืม
เหมือนกล่าวหาว่าคนนี้เป็นขโมยเมื่อคนนั้นไม่ได้เป็นขโมยเขาก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของเขา
ใช่
นั่นแหละครับ มีแท้ด้วยเหรอพ่อ รู้ป่ะทำไมเขาจึงดูกันว่าแท้
ทำไมเป็น
เพราะเขาไม่เคยเห็นของแท้ไง
อืม
ถ้าคนที่เคยเห็นของแท้ ก็จะรู้ว่า แบบนี้
อืม
มันผิดธรรมชาติ ของความเป็นพระแท้
อืม อืม ไม่แท้ ไม่แท้ครับ เหรียญหล่อแรกในประเทศไทยมีภาสกร
แท้เป็นแบบนี้
เออเนื้อคนละอัน
ก็ถามว่าแท้แบบนี้เทียบเคียงได้กับอะไร
อืม
ก็เทียบเคียงได้กับภูสุกไง
อืม ในยุคภูสุข
ต่างกันไหม
เออ
อันเนี้ยยุบย่นเพราะมันเป็นพระถอดซิลิโคน
ใช่
แบบเนี้ยเขาตึงไม่ยุบไม่ย่น
ต่างกันไหมครับ
อ่ะผมถามว่าถ้าคุณมี ยาท่านตู่ก็ได้อ่ะ
อืม
หยิบพระยาท่านตู่ให้พี่องค์สิลูก
อย่าทั้งตู่ ต่างกันราวกับฟ้ากับดิน แห้งกว่า
โอเค ยากไหมพระเครื่อง
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
ต่างกันครับดูง่ายขึ้นเยอะ
แล้วเวลาคุณคิดว่าอาจจะแท้คุณก็ไปจะเอาแบบเนี้ยเข้าบ้านอีกแล้วก็มานั่งสงสัย มีฐานไหมลูก เห็นไหม แถวล่าง เขามีธรรมชาติความแห้ง แถวบนกับแถวล่าง ธรรมชาติต่างกันไหม ผมขอพูดประโยคนี้แล้วอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังและให้ความสำคัญนะครับ มันเหมือนคุณไม่เคยเห็นหุ่นขี้ผึ้ง คุณก็จะได้ฟังว่าหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยมันปั้นเหมือนคนมาก เหมือนสุดๆเลยหุ่นขี้ผึ้งเนี่ย เหมือนแยกไม่ออกเลย
อืม
ถ้ายังไม่เคยเห็นหุ่นขี้ผึ้งอ่ะ คุณคิดว่ามันเหมือนมากไหม
อืม
แต่พอคุณไปดูหุ่นขี้ผึ้งที่พิพิธภัณฑ์ คุณจะกลับมาบอกว่าโอ้ แยกออกคนกับหุ่นขี้ผึ้งอ่ะ
อืมใช่
ทุกวันเนี้ยเราไม่เคยหาพระแท้มาไว้ที่บ้านเลยเลือกแต่พระดัง มานั่งสงสัย ถ้าคุณซื้อพระแท้ที่ไม่แพงแบบนี้ไว้ในบ้านก่อน
อืม
แล้วดูว่าพระปี70เป็นยังไง60เป็นยังไง100 ปีเป็นยังไง25 ศตวรรษเป็นยังไง แล้วคุณค่อยมาตัดสินพระพวกนี้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ คุณจะไม่โดนพระเก๊เลย
อืม
จริงๆถ้าคุณเลือกจะซื้อแบบนี้ มา เลือกจะซื้อไม่ต้องซื้อแบบนี้เลือกซื้อแบบนี้ นะเลือกซื้อ25 ศตวรรษเลือกซื้อตะกั่วเก่าที่ไม่รู้ที่มา ดูจนเข้าใจความเก่าแล้ว คุณเจอแบบนี้ คุณจะไม่โดนเก๊เลย แต่เนี่ยคุณยังไม่ได้ซื้อพระแท้มานั่งดูแต่เจอพระแพง ผมพูดง่ายๆถ้าคนเอาพระมาขายคุณน่ะเรียกชื่อพระถูกอ่ะ มันจะไม่รู้ราคาเหรอครับ ขนาดคุณน่ะคนยังที่ไม่ค่อยรู้เลยว่าเขาเรียกหลวงพ่ออะไรอ่ะ ยังรู้ราคาเลยว่าถ้าเป็นหลวงพ่อนี้จะขายได้เท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าราคามันขายได้แพงเขามาขายคุณถูกคุณจะซื้อไหม
อืม
แต่เพราะตัวคุณรู้ราคาอยู่แล้วว่าเหรียญแบบนี้มันเป็นหลายๆหมื่น
อืม
เขามาขายหลักร้อยหลักพันคุณก็เลยซื้อ
ใช่
ในทางกลับกัน นะไอ้คนเอามาขายคุณนะถ้ามันแท้น่ะ เขาจะมาขายคุณเหรอเขาต้องมาขายผม ก็เหมือนที่คุณเอามาขายผมเนี่ย คนถ้ารู้ว่าทองแท้จะมาขายคุณนะครับเส้นละ400-500อ่ะ
ใช่
เขาไปขายร้านทองดีกว่าป่ะ วงการเนี้ยสอนให้เราหลงแต่ไม่เคยสอนให้เรา ระวังตัวหรือมีสติหรือดูพระเป็น ผมถามว่าต่างกันไหมระหว่างเก๊เก๊เก๊กับแท้
ต่างกันไหมครับ
เนี่ยดูผ่านจอตาเปล่ายังรู้เลยใช่ไหม
ต่างกันเยอะครับ ต่างกันเยอะ
อ่ะ อันนี้เก็บ
ต่างกันชัดเจน ต่างกันมาก
อ่ะนี่หนึ่ง ซิงเกิลเก็บให้ด้วย ขอบคุณครับ นี่
ยาท่านตู่ปีอะไรครับอาจารย์
ก็ท่านสร้างเรื่อยๆสร้างตั้งแต่ปี246กว่า จนถึง 2500 แท้ไหม
แท้ไหมครับองค์นี้ ไม่แท้เก๊ครับไม่แท้ครับเก๊ ไม่แท้ครับ
อ่ะถ้าเหรียญสภาพนี้ขายได้เท่าไหร่
เก๋ยันกะไลเก๋ครับไม่แท้พี่ยุตาภูบอกไม่แท้
ถ้าแท้ขายได้เท่าไหร่ครับ
ค่าแท้ขายได้เท่าไหร่ครับ พระแท้ขายได้เท่าไหร่ครับเป็นแสนหลายหมื่นถึงแสน หลายหมื่นเลย เก๋เหมือนกันค่ะ แท้ครับ ช่องลม หลายหมื่นครับเป็นแสนเท่าไหร่ก็ได้ครับพี่พอใจกัน
เอาว่าสภาพเนี้ย 50,000ไม่มีใครขาย
อืมใช่สวย
แต่ถ้าเป็นพระผมนะ 150,000ผมก็ไม่ขาย
ใช่โอ้สวยขนาดนี้ อืม
เนี่ยฮะ แต่พระแบบเนี้ย มันไม่แท้ไงครับ แล้วเพื่อนๆเห็นว่าด้วยความไม่แท้เนี่ยมันยังสดเห็นไหม
อืม
ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญสตังค์ มีเหรียญสตังค์รู้ไหม
เหรียญสตางค์ลู
ถุงที่พี่ให้เก็บเหรียญกระสาบอะมีไหมลูก
เหรียญกระสาบ มันดูแปลกๆ
ถ้าคุณหาเหรียญยุคเก่ามาดูไม่ได้ คุณเอาเหรียญสตังค์รูมาดู หรือเหรียญพวกนี้ก็ได้
อืม
เหมือนคน80กับ20
อืม
พี่ความเก่าไม่ได้ไม่ต้องไปเสียเวลาดูขอบ
ต้องดูขอบนี่หนักเลย
จริง คุณต้องใช้ความรู้สึกแรกในการดูพระ ถ้าความรู้สึกแรกบอกมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
อืม
คุณไม่ต้องเสียเวลาไปดูอย่างอื่นเลย ถ้าไปดูอย่างอื่นเผลอๆเดี๋ยวคิดเข้าข้างตัวเอง นะครับแต่อยากจะดูเดี๋ยวให้ดูได้แต่ผมแค่บอกว่าถ้าคุณเห็นว่าไม่เก่าอ่ะคุณไม่ต้องเสียเวลาไปดูอย่างอื่น เดี๋ยวเผลอๆไปมีไอ้ที่คล้ายๆเขาว่าคุณก็เข้าข้างตัวเองอีก เห็นไหม แห้งแห้งอันนี้ไม่แห้ง
อืม
เหมือนคน80กับ20โอเคไหมครับเพื่อนๆ อ่ะถ้าโอเคอันนี้ไม่แท้ ก็เดี๋ยวผม นะ ไปดู เมื่อมันไม่เก่าเพื่อนๆไปดู ในเหรียญนะ รอยต่อยันก็ไม่มีพระก็ตื้นเป็นพระถอดซิลิโคน ข้างบนก็มีรอยถอด เด่นก็ตื้น ถอดมาไม่ติดยันบางตัวขาดด้วยเพราะซิลิโคนเข้าไม่ถึง
ต่างกันยังเนิบ
ครับ เนี่ยเดี๋ยวครูเห็นขอบเกี้ยงๆครูก็นึกว่าใช่จริงๆมันเอากระดาษทรายไปฝนคัด
อ๋อ ไม่ใส่
อ่ะอันนี้เก็บจุดที่เป็นตัวอย่างก่อน แบบนี้แท้ไหม
องค์นี้แท้ไหมครับ แท้ ไม่แท้ไม่แท้ครับ แท้ครับอาจารย์แท้ เก๊ครับหายไปมิติหนึ่งไม่แท้แท้ ผมว่าไม่แท้ครับพี่เคดีบอกแท้ ไม่แท้แท้ครับไม่ครับแท้ อาจารย์ครับในกรณีห่วงเชื่อมถ้าพายุเก่าต้องเชื่อมเงินตลอดไหมครับ
เชื่อมันใช้ได้
ลงกล้องหน่อยครับอาจารย์
ดูตาเปล่าก่อน
ดูตาเปล่าก่อนเก๊ครับไม่แท้ไม่แท้ครับ ไม่แท้เก๊เก๊ครับ เก๊เก๊โอ้โห คนตอบเก๊เยอะมาก ผิวไม่ธรรมชาติไม่แท้ครับ ตาเปล่าครับ
พอเวลาคุณมีสองเหรียญนี้มาวางเทียบกันเนี่ย
ดูง่าย
ง่ายอะง่ายกว่าตอนที่มีเหรียญเดียวไหม
ง่ายกว่า เก๊ครับเก๊ห่างมากๆ
ตอนมีเหรียญเดียวอะ คุณใช้แต่จินตนาการ แต่พอมี เหรียญอื่นมาประกอบ เข้าไปปุ๊บ คุณรู้ทันทีภายใน3 วิเลยว่า ไม่แท้ ผมจึงบอกคุณเสมอไง ว่าความเก่าอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระแพงหรอกครับ แค่เป็นพระในปีพศนั้นๆน่ะมาวางแบบนี้คุณก็เห็นภาพแล้วผมไม่เน้นพูดเพราะพูดมันไม่รู้เรื่องหรอกผมเน้นปฏิบัติให้คุณดู อ่ะเมื่อคุณเข้าใจแล้วว่ามันไม่ได้ คราวนี้ก็ค่อยไปตรวจสอบว่า มันมีอะไรที่ตรงกับพระเก๊บ้าง ส่องปุ๊บ ตื้นไป
อืม
มีรอยถอดซิลิโคน
อืม
เห็นไหมมีรอยถอดซิลิโคน
อืม
ตัวยันตื้นไป ข้าง ชัดแจ๋วแหววรอยกระดาษทรายลบ
อืม อืม
นี่รอยกระดาษทรายลบ
อืม
ดู ความคม โอเค นี่คือวิธี ที่ผมใช้ดูพระ ผมก็นำมาถ่ายทอดแอดมินเก็บให้เขาด้วยลูก เก็บใส่กล่องไว้ก่อนนะกล่องนี้เป็นกล่องไหนใส่ไว้ในกล่องเดียว ของเขาต้องเก็บไว้ในกล่องเดียวถ้าทำของเขาหาย จะวุ่นวาย แท้ไหมครับ แล้วเหรียญพระจิตเมื่อกี้อยู่ไหนลูก ยืนรอเลยลูกแล้วเก็บในกล่องเดียวแล้วเก็บแยกไว้ต่างหาก
แท้ไหมครับองค์นี้ ผู้ดี องค์นี้แท้ไหมครับ แท้ แท้ แท้แท้ครับพี่เบนซ์บอกไม่แท้ พี่นัทบอกแท้
คือตอนเนี้ย คุณ คนที่มีภาพจำเหรียญเก่าในหัว ก็จะมีภาพในหัวเปรียบเทียบกับเหรียญนี้ คนที่ไม่มีภาพจำเหรียญเก่าในหัว ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเทียบ
ใช่
ผมก็เลยใส่ภาพจำเข้าไป เห็นไหม มี องค์เดียว กับมีเปรียบเทียบต่างกันไหม
ต่างกัน ได้ความรู้มากกว่านี้เส้นบวมบวม
อย่างแรกคือความรู้สึกแรกคุณต้องดูก่อนว่านี่ มันปูนปั้นหรือมันคนจริงๆนี่มันหุ่นขี้ผึ้งหรือมันคนจริงๆก่อน ธรรมชาติความเป็นของจริงกับของเลียนแบบอะ ห่วงเชื่อมตะกั่ว ของแท้ ไม่เชื่อมตะกั่ว
แว็บแรกไม่แท้ครับ เก๊ผิวสดไหม
ก็ผมบอกง่ายๆว่าถ้าคนน่ะคือถ้าคนมีภาพเหรียญเก่าในหัว
อืม
ก็จะมีเอาภาพในหัวเปรียบเทียบกันในมือผม ถ้าคนที่ไม่เคยเห็นเหรียญเก่าเลย
อืม
ก็จะไม่มีภาพเปรียบเทียบซึ่งภาพเปรียบเทียบคืออย่างเงี้ยคือภาพ เนี่ยสำหรับผมเพื่อนไม่คิดว่าเหมือนไหม อ่ะเมื่อไม่เหมือนปั๊บ ไปตรวจดูว่ามันมีอะไรที่มันตรงกับร่องรอยของการทำพระเก๊บ้างอ่ะไปดูกัน เช่น นี่ไง รอยถอด ซิลิโคน ตัวยัน เบลอตื้นเบลอ ฝนขัด อ้าว แท้ไหมครับ นี่คือการดูเหรียญ ง่ายๆการดูอะไรทุกอย่างบนโลกนี้ง่ายหมด แค่คุณต้องมีภาพของ พระเครื่อง เก่ากับไม่เก่าไว้ในหัวแค่นั้นเอง สรุปเหรียญนี้แท้ไหมครับ เนี่ยคือคำตอบว่าทำไมเซียนเขาถึงมองพระและไม่ต้องส่องกล้อง แล้วเขารู้ว่าแท้หรือเก๊
อืม โอ้โห
เหมือนเขารู้ว่าเขามองว่าคนแก่กับไม่แก่ การศึกษาไม่นานครับถ้าคุณศึกษาอย่างถูกวิธี ผมทำให้คุณรู้เหรียญตั้งหลายเหรียญจากเหรียญที่ไม่มีราคาเหรียญนี้ไง นะผมเริ่มเล่นพระ พ่อผมสอน เป็นคำสอนจากตาผม ว่าให้ไปเอาเหรียญสตังรูอะ มาห้อยกล้องไว้
อืม
สตังรูอะที่มีพศ246กว่า7กว่า
อืม
สตังรูจะมีเนื้อเงินและเนื้อ ทองแดงเนี่ย
ใช่
ก็คือถ้าจะซื้อเหรียญโบราณก็ดูให้เนื้อเหมือนสตังรูในมือเนี่ยในกล้องอะ
อืมโอ้โหอันนี้ใช้ได้จริง
แค่นั้นครับ
อืม
อ่ะโอเค เห็นไหม ไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นเหรียญหลวงพ่อเดียวกันเลยเราก็รู้ได้ว่าแท้หรือเก๊ ผ่านในกล่องนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมก็จะตอบคำถามเขาเป็นการส่วนตัวเนาะ คราวนี้มาเรื่องของเรา เพื่อนๆอยากจะชมอะไรวันนี้ ไม่ต้องพอดีหรอกครับทุกหลวงพ่อละครับพี่รัตพลที่เป็นเหรียญเก่า ห่วงเชื่อมใช้ทองแดงทองเหลืองเชื่อมครับ ไม่จริง อ่ะผมตอบว่าไม่จริงอีกเอา ผมดูให้เป็นห่วงเชื่อมพอให้รู้ว่าเป็นตีกระบอกต้องมาเชื่อม แต่เชื่อมด้วยอะไรนั้นน่ะ มันมีที่อื่น ที่มันดูให้จบได้ว่าแท้หรือเก๊ไม่ได้ดูแค่รอยเชื่อม รอยเชื่อมมันก็เป็นองค์ประกอบ หนึ่ง มันก็เหมือนดูความเป็น นะ มนุษย์อ่ะมันก็ต้องดูทั้งอกทั้งตัว อ่ะ โอเคก็ถือว่า วันนี้